อันนี้จะเป็นไอเดียที่นำมันไปต่อยอดนะคะ ก็คือจากการไปสำรวจตลาดต่างๆ ในจังหวัดสมุทรสงครามผู้วิจัยได้ไอเดียในการปรับตลาดเหล่านั้น โดยให้ทุกตลาดเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายค่ะ
ความรู้สึกของการที่จะมาดูลูกในงานชื่นใจได้เรียนรู้ว่าเอาจริงมันเป็นการรอคอยเหมือนกันนะคะทุกปีตั้งแต่ลูกเข้ามาตั้งแต่เตรียมอนุบาลเนี่ย คือจะพลาดไม่ได้เลยต้องมาดูแล้วพอสุดท้ายสรุปสุดท้ายของการเรียนรู้ที่เขาเรียนในแต่ละปีเนี่ยทำให้เราเห็นเฮ้ยลูกเราทำได้ทำได้ดีและไม่ใช่เฉพาะลูกเราเด็กหลายๆคนที่เราเห็นน่ะมันมีการพัฒนาขึ้นมันมีการแบบเฮ้ยลูกเราสามารถ เอามาต่อยอดเอามาทำอะไรแบบนี้ซึ่งสมัยเราเด็กๆไม่มีทางทำแบบนี้ได้
ก็คือขนมที่เราสร้างขึ้นมาเองจากกระดาษนะคะ จริงๆแล้วมันทำจากแป้งแล้วก็มันเป็นขนมรังไรนะคะ ที่พวกเราได้ประดิษฐ์ขึ้นมา
สมมติฐานของหนูนะคะ ก็คือถ้าการท่องเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือทำและมีการพูดคุยจะทำให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องมือการเก็บข้อมูลของหนูนะคะ ก็ของหนูทำเป็นแบบสัมภาษณ์แล้วก็ checklist ค่ะคำถามที่หนูใช้สัมภาษณ์วิทยากรนะคะ ก็จะมีเรื่องของมีหลักคิดอะไรในการสร้างกิจกรรมบ้าง แล้วก็มีกิจกรรมมีการให้นักท่องเที่ยวลงมือทำหรือมีส่วนร่วมในการพูดคุยหรือไม่ แล้วก็3ก็คือมีการนำจุดเด่นมาปรับใช้ในกิจกรรมอย่างไรค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับก็คือคนในชุมชนได้นำเสนออัตลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็สามารถนำอัตลักษณ์ของตัวเองไปสร้างรายได้ได้ค่ะ แล้วก็ เป็นแนวคิดให้ตลาดอื่นๆ หรือว่าสถานที่อื่นๆ ในการดึงอัตลักษณ์ของตัวเองมาใช้ แล้วก็นักท่องเที่ยวมีเวลาทำความเข้าใจกับอัตลักษณ์ทำให้อาจจะสนใจอัตลักษณ์ในจังหวัดนั้นๆมากขึ้นค่ะ
ผมเห็นชิ้นงานแต่ละชิ้นบางทีเราเดินไม่ได้รอบนะครับชิ้นงานแต่ละชิ้นน่าสนใจมากบางทีชิ้นหนึ่งที่เราไปดูในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับสายมูอะไรเงี้ยครับเด็กสามารถเขียนได้ cover เลยแล้วก็เขียนลักษณะของที่มาที่ไปได้ชัดเจนมากขึ้นเลย
จากความกล้าแสดงออกของเขาเนี่ยก็ค่อยๆบ่มเพาะขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อก่อนก็จะมีความเขินอายเวลาพูดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้เขาก็แสดงให้เห็นได้ว่าแบบเขามีความมั่นใจ